โอ้โหคุณผู้ชมคะฝนตกค่ะแต่ความหิวเนี่ยรอกันไม่ได้นะคะแล้วตอนนี้เราก็มาถึงร้านนายเคี้ยมนะคะเกี๊ยวสามรสนะคะจะแซ่บจะอร่อยแล้วก็สมคำร่ำลือหรือเปล่าเดี๋ยวมาดามต้องขอไปสั่งก่อนนะคะว่ามีไฮไลท์หรือเมนูเด็ดอะไรบ้างตรงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่ขาโอ้กำลังง่วนเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วคะพี่หมวย
ร้านร้านนี้เปิดมาเฉพาะร้านนี้นะคะสามสิบกว่าปีแล้ว
โอ้ มาแล้วต้องสั่งอะไรบ้างคะพี่
เออสั่งเกี๊ยวรวมค่ะได้หลายเกี๊ยวเลยค่ะ
เกี๊ยวรวมนะคะอันนี้เกี๊ยวอะไรพี่
เกี๊ยวโยกค่ะ
นี่เกี๊ยวหยกนะคะคุณผู้ชมสีเขียวเขียวอันนี้นะคะ
ค่ะ เกี๊ยวสามรสค่ะ
สามรสนะคะโอ้โหใหญ่มาก
ค่ะ
แล้วแล้วเกี๊ยวทั้งหมดนับเป็นโลได้ไหมหรือนับเป็นตัว
ค่ะ โอ้นับเป็นตัวค่ะ
ทั้งหมดกี่กี่ลูก
ก็เกี๊ยวหยกก็เกี๊ยวสามรสเนี่ยวันก็ขายก็ราวเกือบห้าร้อยตัว
เออ โอ้โห
ห้าร้อยตัว
เยอะมาก บอกว่ามีน้ำซุปอร่อยมาก
อร่อยมากเลยแล้วมีกระดูกอ่อนด้วย
โอ้โห เอางี้แค่เห็นทำหนูก็เหนื่อยแทนแล้วนะขอไปนั่งรอดีกว่านะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะพี่
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะพิเศษเลยค่ะเชิญค่ะ
เอาพิเศษเลยนะ <laughs> โอเคค่ะไปนั่งรอดีกว่าค่ะ แทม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 คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมมีคำถามนะคะว่าทั้งหมดนี้สิบจานมาดามจะทานไหวไหม ตอนนี้ยังตอบไม่ได้ค่ะแต่ว่ารู้แค่ตอนนี้หิวมากค่ะ แล้วที่พี่เขา เอามาให้นี่นะคะมีสารพัดลูกชิ้นค่ะ แต่ขึ้นชื่อว่าลูกชิ้นปลานายเคี้ยงทุกอย่างต้อง perfect ค่ะ แต่มาดูราคาก่อนนะคะทุกอย่างจานละห้าสิบบาทแม้กระทั่งน้ำซุปกระดูกหมูซึ่งเนื้อเยอะมากนะคะ แล้วขึ้นชื่อมากเพราะว่ามีความหวานธรรมชาติแล้วก็กลมกล่อมที่สุดเลยนะคะยกเว้นจานนี้นะคะเต้ากัวค่ะเป็นเหมือนเต้าหู้ทอดจิ้มกับน้ำจิ้มอันนี้ซึ่งมีถั่วถั่วป่นด้วยเป็นจานเดียวที่ราคาหกสิบบาทนอกนั้นห้าสิบบาทค่ะเพราะว่าพี่ก็ทำพิเศษทุกจานนะคะ จะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวขอชิมดูก่อนนะคะเริ่มจากอันนี้ก่อน ต้องบอกคุณผู้ชมว่าด้วยความ อร่อย ถ้วยแรกหมดไปแล้วนะคะแต่ว่าที่เหลือทั้งหมดเนี่ย ไม่รู้ว่าจะมีใครมาช่วยมาดามรับผิดชอบบ้างแต่ว่าต้องขอบอกนะคะว่าจานเดียวเนี่ยเอาอยู่นะคะอิ่มอร่อยแล้วก็ ประทับใจกับปลาเนื้อปลาเกี๊ยวทุกอย่างของที่นี่มากเลยค่ะเดี๋ยวต้องค่อยๆทยอยกินนะคะ พอกินเสร็จแล้วเนี่ยมาดามมีร้านที่เป็นร้านเก่าแก่ของที่นี่อีกที่ไม่ไปไม่ได้ค่ะจะเป็นอะไรโปรดติดตามนะคะ และเรามากันอีกครั้งค่ะที่นี่ค่ะ สมบัติฟิชชิ่งฟาร์มแอนด์ซีฟู้ดค่ะแหมหิวละน้องๆ ขอเมนูหน่อยอ้าวอ้าวสวัสดีคุณเพชรทำไมมาเองเลย
สวัสดีครับ อ่า
นั่งก่อนต้องคุยกันก่อนแล้วเนี่ย
ครับรับเมนูเองเลยครับวันนี้
รับเมนูเองเหรอ มามาครั้งที่แล้วนะมีเมนูที่แบบต้องบอกว่ามีทั้งปู ทั้งกุ้ง ทั้งกระทะกระทะร้อนเออ
อ่ากระทะร้อน
แต่มานี่เราไม่อยากซ้ำ
อ่ะ
อ่าต้องบอกเมนูอะไรใหม่ๆบ้าง
ได้ฮะ ใหม่ๆที่นี้ก็มีนำเสนอยำสมบัติฟาร์ม
อะไรดี อ้าวทั้งตระกูลเลยนะเนี่ยโอ้ใส่อะไรบ้างเนี่ย
อ่าตอนนี้ก็มียำสมบัติฟาร์มที่ขายดีมากเลยครับตอนนี้ก็เป็นพวกอาหารทะเล
อ่าอ่าอ่า อาหารทะเล
แล้วก็เอาหัวกระชายสด
เออ
อ่าเอามาหั่นแล้วก็มาทอดมาซอยเองเลย
เออเออเออโอ้โห
อ่า
อันนั้นคือเมนูแรก
ครับผม เมนูแรกครับ
แซ่บแล้วนะท่าทาง
อ่าฮะแล้วก็ยังมีปลากระพงทอดราดพริกสด
เออเป็นยังไงเป็นยังไงความพิเศษของมันอ่ะ
ราดเลย อืมมันเป็นพริกสดนะฮะแล้วมันมันมันหอมนะหอมแล้วก็ใส่ใบโหระพาไปด้วย
มัน รสชาติ โอ้โหอันนี้ก็น่านะ
อ่ะฮะ สดๆฮะปลารับประกันได้เลยฮะ
อ่า อืมแล้วไงอีกแล้วไงอีก <laughs> หมดยัง
อีกเมอีกเมนูหนึ่งฮะ
ค่ะ
ต้มส้มเป็นเป็นหม้อไฟ
อ่า
ต้มส้มปลาโฉมงาม
ปลาโฉมงามเจ้าชายอสูรมาเปล่า
ฮะ เป็นปลาทะเลฮะ
อ๋อปลาทะเล
เป็นปลาทะเลฮะ
โอ้ชื่อซะแหม
โฉมงาม อ่าได้
เห็นบอกว่ามีเมนูหนึ่งที่ก็รับจากชาวบ้านมาด้วยอะไรนะอะไรเหมือนคล้ายๆหอยจ้ออะไรเนี่ยมันเรียกว่าอะไรนะ
อ่าเป็นจ้อปูฮะ
จ้อปู
อ่าในหมู่บ้านที่ทำเอง
อ่า
ขายเอง
เออเออเออ
รสชาติอร่อยอ่า
แต่ว่าไม่เห็นมีอะไรผักกระชับเลยอ่ะ
อ่าผักกระชับใช่ไหมเดี๋ยวจะทำลองเมนูใหม่ดู
เออเอาทำอะไรได้มั่งอ่ะ อะไรดี
ส้มตำ
เฮ้ย
ผักกระชับ
ทำ ทำได้เหรอ
อ่า ถ้าส่วนเอ่อธรรมดาก็ใช้มะละกอใช่ไหมฮะ
ใช่
อาทีนี้เอาผักกระชับตำส้มตำเลย
เคยขายมาก่อนไหม
ไม่เคยฮะ
โอ้โหทำให้พิเศษเลยเหรอคุณเพชร
ลองดูฮะลองดู
โอ้จับมือหน่อยจับมือหน่อย
ครับผม
นี่ถ้าไม่รักกันจริงไม่ทำให้ใช่ไหม
จัดฮะ จัดฮะจัดไปเลยฮะครับผม
โอเค เดี๋ยวพี่รอเลยนะ
ครับผม
หิวมากแล้วด้วย
สี่รายการเนาะ
สี่รายการ
ได้ฮะ
ห้าด้วยรวมทั้งส้มตำอะไรยำยำผักกระชับ
อ่ะห้าด้วยห้าด้วยฮะจอปูด้วยส้มตำผักกระชับฮะ
นะ โอ้โหวันนี้ต้อง เอาไปฝากคุณผู้ชมทุกเมนูเลยแล้วเดี๋ยวจะบอกนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับ ครับผม
งั้นเชิญเลยค่ะ
ได้ครับ
นะเดี๋ยวมาเร็วๆนะ
ได้ครับ
ค่ะโอเค โอ้โหครบถ้วนแล้วอ้าวแหมกำลังนึกถึงข้าวอยู่พอดี
เชิญครับเชิญครับ ได้ครบไหมฮะเมนู
เนี่ย ครบเลยห้ารายการนะคะโอ้โหน่าทานนี่น่ากินมาก
ห้ารายการครับ อ่า
อันนี้พริกสดใช่ไหม
สดๆเลยพริกสดครับ
พริกสดปลากระพง
ทำเดี๋ยวนั้นเลย
ราดพริกพริกสด
สั่งปั๊บทำปุ๊บเลย
โอ้โหแล้วนี้คือยำต้นตระกูล
ยำยำสมบัติฟาร์มฮะยำเจ้าของร้าน
อ๋อ ค่ะและอันนี้โอ้โหกี้ไปช่วยทำด้วย
อันนี้ไม่เคยทำเลยเนี่ยอ๋อ
เดี๋ยว นะอ่าและอันนี้คือต้มส้ม
อันนี้ต้มส้มปลาโฉมงามครับ
โอ้ อันนี้ก็คือปูจ้อหน้าตาดีมากเลยนะนี่ไม่น่าเชื่อนะเนี่ยชาวบ้านที่นี่
อ่า ในหมู่บ้านฮะชาวบ้านทำเองครับผม
แสดงว่ามีฝีมือ
อ่า
หิวแล้วเอาตักข้าวให้หน่อยสิอ๋ออ๋ออ๋อ แต่ละเมนูเนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่อ่ะคุณเพชร
จะบอกได้เลยว่าอันนี้
แพงไหม
อ่าอยู่ร้อยห้าสิบบาทครับ
โอ้โหไม่แพงเลยอันเบ้อเร่อเลยเดี๋ยวดูก่อนชิมก่อนว่า
อ่าร้อยห้าสิบบาท ครับผม
ปูเนี่ยเนื้อแน่นๆหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนนะ
จอปู
อืมอร่อยอ่ะ
ครับ
แน่นมากเอาที่ด้วยซดคล่องคอหน่อย
อันนี้ ต้มส้มปลาโฉมงามครับผม
อืม
รสชาติ
โอ้โหจี๊ดจ๊าด
สามรสไหมได้สามรสไหม
สามรส เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้เป็นหม้อไฟนะฮะอยู่ร้อยแปดสิบบาท
อือหือ อืม
อ่า
จริงเหรอ
ไฟครับผม
ไม่เอากำไรเหรอ
ถ้าเป็นถ้วยเราจะขายอยู่ร้อยยี่สิบบาท
อืม
นะครับ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้ยำสมบัติฟาร์มครับ
อ๋อ
อ่าจะใส่หมึกกุ้งเอ็นหอยเอ็นหอยจอบลองดูฮะลองดู
ค่ะ โอ้เป็นยังไงเดี๋ยวจะชิมหน่อยชิมหน่อย อืม
มันจะกรอบสมุนไพร
อือหือ
มันจะเข้ากับน้ำยำ
อืม
อ่า
แล้วสมุนไพรทำให้ไม่ไม่เผ็ดมากอ้าวมานี่เมนูนี่
อันนี้เด็ดครับ
ค่ะยังไงคะ
ปลากระพงราดพริกสด
อ๋อโอ้โห
อันนี้
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันฉุยนะ หอมมากเลยอ่ะ
มันหอมฮะโหระพาอ่าพริกสดด้วยแล้วก็หอมโหระพาด้วย
หอมพริก อ๋อ อืมชิมหน่อยสิชิมหน่อย
ได้ครับผม
หอมโหระพาฮะ
โหระพาฮะ
หอมเนาะ
เนื้อจะนุ่ม
อือหือ
กรอบนอกนุ่มใน
อืมจริงๆอร่อยอ่ะ
อ่าฮะ
มาถึงเมนูที่ไม่เคยทำมาก่อน
ไม่เคยทำฮะ
อืม
ไม่รู้ว่าจะติดใจหรือไม่
เหรอ
เอาชิมนะฮะชิมเลยครับ
ชิมนะ อืม
ดีไหมกรอบมันยังกรอบอยู่ไหมฮะ
กรอบอยู่กรอบอยู่
อ๋อเดี๋ยวต้องขึ้นเมนูใหม่
อืม เขียนเลยนะเดี๋ยวเขียนเลย
อ่าเดี๋ยวต้องขึ้นเมนูใหม่ตำผักกระชับ
อืม รวมทั้งหมดเนี่ยเอาข้าวอีกโถหนึ่งเป็นเท่าไหร่เนี่ย
อ่า อันนี้โต๊ะนี้ไม่ถึงพันฮะ
ไม่ถึงพัน
ครับผมไม่ถึงพัน
โอ้โห เอางี้ราคาก็ไม่แพงแต่เราจะพิเศษสำหรับผู้ชมรายการ Nation Midnight
ครับผม
ถ้ามาบอกว่าเออมาจากรายการนี้ดูมา
อ่าฮะ
ลดให้เท่าไหร่ดี
อันนี้ถ้ามาจากรายการนี้บอกมาจากรายการนะฮะอ่าลดให้สิบเปอร์เซ็นต์ครับผม
อ่า สิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
แอบชาร์จยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีไม่มีที่นี่ฮะ
ไม่มี เอาละโอ้โหเราเดี๋ยวจะซอยเต็มที่เลย
ครับผมถ้าอย่างนั้นตามสบายเลยนะฮะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวผมหาลูกค้าก่อนฮะ
ตกลงไม่คิดตังค์นะโอเคขอบคุณมากเลยค่ะถ้าคิดเท่าไหร่ละเกือบเกือบพันไม่ถึง
ครับผม ตามสบายครับ เกือบไม่ถึงว่าไม่ถึงครับ
อ่ะเดี๋ยวมาดามจะชิมนะอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนที่เจ้าของมาอยู่ดูซิว่าอร่อยเหมือนกับเขาอยู่หรือเปล่าเมื่อกี้อาจจะกลัวนิดนึง อุ้ยลืมบอกคุณผู้ชมไปค่ะถ้าอยากจะมาที่นี่นะคะสมบัติฟาร์มฟิชชิ่งแอนด์ซีฟู้ดมาไม่ยากค่ะคุณผู้ชมมาตามถนนกับเพลานะคะหรือถนนเฉลิมบูรพาชลทิศเลียบชายทะเลกิโลเมตรที่หกนะคะตำบลเนินค้ออำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะถามคนแถวนี้ก็ได้เขารู้จักร้านนี้ดีค่ะแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเสียเวลาจะกินละอร่อยมาก